ครับก็ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชุด10หน่วยนะครับ10หน่วยนะครับ10หน่วยนะครับ ชุด10หน่วยบนนะครับ ชุด10หน่วยบนนะครับ <coughs> วันนี้จะเด่นอยู่ที่6 7 8นะครับสำหรับ10หน่วยบน6 7 8นะครับ ให้ท่าน สังเกตเลข6กับเลข7ดีๆนะครับ2ตัวนี้นะครับ6 7 8นะครับเลขจะชนอยู่ส่วนมากเลยก็คือ3 6 7นะครับ แต่ทีนี้มันมาชนที่6กับ7นะครับ ท่านต้องดูให้ดีนะครับ3 6 7นะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับผม ไม่พูดเยอะนะครับผมลงให้ท่าน ไว้ เพื่อพิจารณานะครับเลขจะออกอะไรไม่มีใครรู้นะครับแต่ผม ได้คิดค้น ได้บรรจง ไว้สำหรับท่านที่ติดตามผมนะครับวันที่16เมษายนนี้นะครับ เน้นแล้วนะครับท่านดูดีๆนะครับ ตัวไหนที่ผมเขียนให้ จัดไปเลยนะครับไม่ต้องลังเลนะครับ เด่นที่6 7 8นะครับผม มั่นใจมากๆสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไม่ต้องลังเลนะครับถ้า ติดตามผมแล้วท่านลังเลหมายถึงว่า จะแทงดีไม่แทงดีจะเล่นดีไม่เล่นดีในเลขชุดที่ผมทำ คือเอาง่ายๆนะครับถ้าติดตามผมก็ไม่ต้องลังเลนะครับ ก็จัดนะครับแต่ถ้าลังเลก็ไม่ต้องติดตามก็ได้นะครับถ้าลังเลไม่ต้องติดตามก็ได้ก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่ลังเลก็ไม่รู้จะติดตามเพื่ออะไรนะครับ ก็ขอให้ท่าน มีความมั่นใจนะครับแล้วก็จัดไปตามที่เลขที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับ ดูว่ามันตรงกับตัวไหนมากที่สุดนะครับแล้วก็จัดเลย ก็จบนะครับตั้งแต่2ตัวล่างตรงนะครับ2ตัวบนตรงแล้วก็ หลักร้อย เสร็จแล้วก็ จับ3ตัวบนตรงให้เรียบร้อยนะครับเป็นนั้นว่าจบนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ เผื่อ3ตัวหน้าจังหวะมันเข้านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ